ที่ทหารเขาทำตอนนี้ถูกต้องแล้ว เป็นการทำลาย symbolic เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดมิกสัญญีหรือสงครามกลางเมืองเกิดขึ้นอีกซึ่งเคยเกิดขึ้นมาก่อนในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เมษาจาจดและปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม พฤษภาทะเลเพลิงถึงการมีการถึงขั้นมีการเผากรุงเทพมหานคร ทำถูกแล้ว มันเป็นตัวอะไรตัวแปรต้น เป็นหลักที่เรียกว่าสัญลักษณ์ นะครับซึ่งไม่ใช่จู่ๆพระเจ้าอยู่หัวจะโปรดลงมาทหารเขาขอขึ้นไป นะท่านก็โปรดเกล้าลงมานะ มันสะท้อนให้เห็นว่าท่านมีความรัก นะฮะเขาเรียกว่ามีความกตัญญูในบิดามารดาของตัวเองจึงขอนำชื่อของบิดามารดา มาเป็นชื่อค่าย ทหาร กองพลทหารปืนใหญ่ที่นั่นเนี่ยที่ลพบุรีนะจงภูมิใจนะ สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube นะรับชมจากนอกในประเทศวันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจฮะ ซึ่งก็มีคนสอบถามมาเยอะเลยจู่ๆก็เกิดการเปลี่ยนโปรดเกล้า เปลี่ยนนามค่ายพหลโยธินและค่ายพิบูลสงครามเป็นค่ายภูมิพลแล้วก็ค่ายสิริกิติ์มันเกิดอะไรขึ้นนะประวัติศาสตร์มันว่ายังไง ทำไมเป็นแบบนี้ขึ้นมานะฮะเดี๋ยวไปดูตัวแปรต้น นะครับเพราะว่ามีการพูดกันในโซเชียลมีเดียโดยเด็กรุ่นใหม่ๆก็งงมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยทำไมเกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะทำไมมีการเปลี่ยนแปลงชื่อค่ายนะผมก็อาจมาอธิบายเชิงประวัติศาสตร์แล้วก็ปัจจุบันให้ฟังแล้วก็เล่าที่มาที่ไปของเหตุและผล นะครับในการเปลี่ยน นะครับเว็บไซต์ในราชกิจจานุเบกษามีการเผยแพร่ คำประกาศสำนักนายกนะครับรัฐมนตรีเรื่อง พระราชทานเปลี่ยนแปลงนาม ค่ายทหารนะครับว่า ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมนะครับพระราชทานเปลี่ยนแปลงนามค่ายทหารดังนี้ นะครับหนึ่ง พระราชทานนามค่ายทหารแก่ศูนย์ ทหารปืนใหญ่ชื่อเดิมค่ายพหลโยธิน มีที่ตั้งณตำบลเขาพระงอนนะครับอำเภอเมืองลพบุรีจังหวัดลพบุรีว่าค่ายพระยาสมเด็จ พระบรมกาธิเบศรนะครับมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช นะครับ และพระราชทานนามย่อว่าค่ายภูมิพล นะครับสอง นะครับพระราชทาน นามค่ายทหาร กองพลทหารปืนใหญ่ ชื่อเดิมค่ายพิบูลสงคราม มีที่ตั้งณ ตำบลท่าแค อำเภอเมืองลพบุรีนะจังหวัดลพบุรีว่าค่ายสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราช ชนนีพันปีหลวง นะครับและพระราชทานนามย่อว่าค่ายสิริกิติ์นะครับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เป็นต้นไป นะครับ ประกาศณวันที่ ยี่สิบ มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยมีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับนายกรัฐมนตรีเป็นผู้สนองพระบรมราชโองการ มันเกิดอะไรขึ้นเชิงประวัติศาสตร์ สรุปนั้นในปัจจุบันมันคือเปลี่ยนเปลี่ยนชื่อ นะครับเมื่อก่อนเนี่ยค่ายนี้มันคือค่ายอะไร นะครับเมื่อก่อนนี้ในอดีตเนี่ยถ้าพูดถึงก่อน สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า เป็นค่ายทหารตอนแรกเป็นค่ายเจรและต่อมาก็เป็นการตั้งขึ้นมาเป็นกองพลทหารปืนใหญ่ขึ้นมาแล้วก็เป็นศูนย์ นะเป็นศูนย์ ทหารปืนใหญ่ นะครับเมื่อก่อนนี้ก็มีพันเอกพญาพหลเนี่ยนะครับเคยเป็นผู้บังคับการอยู่ที่นั่น นะครับ เป็นคนแรกเลยแล้วต่อมาเนี่ยก็มีพระองค์เจ้าบวรเดชก็มาเป็นผู้บังคับการต่อมานะเกิดเหตุการณ์ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันสี่ร้อย เจ็ดสิบห้า หกนาฬิกาเก้านาทีหรือย่ำรุ่งโจโลเลิกในการยึดอำนาจ นะครับมีการจับกุมพระบรมวงศานุวงศ์เป็นตัวประกัน นะครับไปกักขังไว้ที่พระที่นั่งอนันตมสมาคมบีบให้มีการเปลี่ยนแปลงการปกครองนะครับแล้วก็ขอให้มีการพระราชทานรัฐธรรมนูญที่คณะราษฎรทำขึ้นเองแล้วก็ ขอให้เปลี่ยน นะครับพระราชอำนาจเปลี่ยนการปกครองจากระบอบสมบูรณาญาธิราชนะครับเป็น ระบอบการปกครองประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขคือพระมหากษัตริย์อยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญจากเดิมเนี่ยพระมหากษัตริย์มีพระราชอำนาจในการตัดสินใจทุกประการเลยในการสั่งการในการแก้ปัญหาของประเทศเหมือนประธานาธิบดีแต่ต่างกันตรงที่ว่า มีมีที่มาต่างกันคือพระมหากษัตริย์มาตามรูปแบบคือสันตติวงศ์ในระบอบเดโมแครซีหรือประชาธิปไตยมาจากการเลือกตั้งโดยประชาชนอย่างสหรัฐอเมริกาคือแตกต่างกันเพราะว่าพฤติกรรมประเพณีสีผิวชาติพันธุ์และศาสนาของสหรัฐอเมริกากับไทยต่างกันนะครับที่ผมยกมาเปรียบเทียบให้เห็นต่างกันนะครับแต่ว่าตอนนั้นคณะราษฎรได้ใช้กำลัง เก้าสิบเก้า นายในการยึดอำนาจหลอกนักเรียนโรงเรียนนายร้อยเนี่ยนะครับออกมาแล้วก็วางแผนในการยึดอำนาจอ้างว่ามีการซ้อมรบนะแล้วก็มีการยึดอำนาจ ในกรุงเทพมหานครทั้งหมดรัชกาลที่เจ็ดไม่อยากจะให้เกิดให้เกิดไม่อยากจะให้เกิดความรุนแรง นะครับจึงยอมที่จะให้ยึดอำนาจนะครับแล้วก็เสด็จกลับมาและต่อมาคณะราษฎรก็ขอพระราชทานอภัยโทษ นะครับ แล้วก็ ขอให้ประกาศใช้รัฐธรรมนูญนะครับฉบับแรกขึ้นมานะเป็นที่มาของวันรัฐธรรมนูญ จากนั้นคณะราษฎรทำอะไรอีก คณะราษฎรได้ตั้งมหาวิทยาลัย ตั้งหลักที่เรียกว่า symbolic หรือสัญลักษณ์ มหาวิทยาลัยคืออะไรฮะ มหาวิทยาลัยคือจุดเปลี่ยนแปลงทางความคิดที่จะต้องเป็นประชาธิปไตย จะต้องเป็น democracy ในรูปแบบใหม่ไม่เป็นสมบูรณาญาสิทธิราชย์เหมือนเดิม โดยตั้งมหาวิทยาลัยขึ้นมาเป็นมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์และการเมืองต่อมาก็ลดเหลือเฉพาะชื่อว่ามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ โดยมีเนี่ยฮะปรีดีพนมยงค์เป็นคนตั้งนะครับ พันเอกพระยาพหลนะครับถนนเนี่ยถนน ถนนสนามกีฬา นะครับ สถานที่ราชการอย่างเช่นสำนักงานตำรวจแห่งชาติ อย่างเช่น กระทรวงศึกษาธิการเป็นบ้านนะว่าง่ายพระบรมมหาราชวังอ่ะบ้านของเจ้าเก่าเขาก็ยึด ยึดทรัพย์และยึดทรัพย์สินทั้งหมดของรัชกาลที่เจ็ดไปตั้งเป็นทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ขึ้นมาโดยให้สำนักนายกรัฐมนตรีเป็นผู้กำกับดูแลทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ในอดีต นะครับ ปัจจุบันนี้ ย้ายกลับไปอยู่ในสำนักพระราชวัง ที่ดินต่างๆนะฮะสถานที่ต่างๆแม้กระทั่ง นะฮะสภา เก่าเนี่ย ซึ่งอยู่ติดกับพระบรมมหาราชวังเนี่ยก็ถูกยึด ให้เป็น สภาผู้แทนราษฎรในอดีตก็ยึดเลยคณะราษฎรยึดหมดเลย ที่ดินก็ไปตั้งเป็นมหาวิทยาลัยก็มีรู้สึกจำไม่ผิดจะเป็นมหาวิทยาลัยสวนดุสิตนะผมจำไม่ผิดนะก็ก็เป็นอีกแห่งหนึ่งตอนนี้ สวนสัตว์คณะราษฎรก็ยึดหมด ยึดที่ดินของเจ้าไว้ง่ายสมัยก่อนยึดหมดนะครับ ก่อนหน้านั้นมันเกิดสงครามหลังจากนั้นเนี่ยหลังจากยึดอำนาจสิก็เกิดสงครามเกิดขึ้น นะครับการต่อสู้กัน ระหว่าง พันเอกพระยาพหลปรีดีพนมยงค์กับพระองค์เจ้าบวรเดชนะครับก็มีการเอากำลังทหารนี่แหละ กองพลทหารปืนใหญ่นี่แหละเข้ามาปะทะกัน นะปะทะกันที่ไหนปะทะกลางกรุงเทพมหานคร พอปะทะกันกลางกรุงเทพมหานครสิ่งที่ตามมามีคนล้มตายจำนวนมากครับบอกว่าในประวัติศาสตร์เขียนไว้นับหมื่นคนที่บริเวณทุ่งบางเขน พระองค์เจ้าบวรเดชแพ้แพ้เสร็จคณะราษฎรก็ตั้ง อนุสาวรีย์ประจานไว้นะบอกว่าเนี่ยเป็นอนุสาวรีย์ปราบกบฏปราบกบฏพระองค์เจ้าบวรเดชตอนมาก็ ถูกรื้อออกไปเพราะมีการสร้างสะพานลอย นะครับสังเกตไหมฮะเมื่อก่อนนี่ไงกลุ่มเสื้อแดงไปชุมนุมก็จะไปชุมนุมที่ ที่ อนุสาวรีย์เดิม คือของพระองค์เจ้าบวรเดชนะครับแล้วก็มีการทำหลักหมุดไว้ที่หน้าพระบรมรูปทรงม้าโดยการทำพิธีทางศาสนาเอ้ยทางไสยศาสตร์ไม่ใช่ทางศาสนาทางไสยศาสตร์ใหญ่เลยนะฮะทำพิธีไว้ท่านปักหมุดทำพิธีสะกด มนต์ดำสะกดไว้ในสมัยอดีตต่อมาก็มีการลื้อออกนี่คือที่มาของการลื้อออกเนี่ยนะ แล้วก็มีอะไรอีกก็ไปตั้งชื่อถนนชื่อมหาวิทยาลัย นะครับปัจจุบันก็มหาวิทยาลัยหลายแห่งนะ พิบูลสงครามก็มีนะพหล คณะมหาวิทยาลัยโน่นนี่เป็นของตระกูล ก็ตั้งขึ้นมาเป็นของตระกูลตัวเองตั้งชื่อถนนตั้งชื่อสะพาน นะครับ ตั้งชื่อค่ายอย่างเงี้ยเป็นที่มาของการตั้งชื่อค่าย นะครับขึ้นมาพอเป็นแบบนี้ขึ้นมาปุ๊บ ก็เริ่มเปลี่ยนแปลงความคิดประชาชนให้ต่อต้านสถาบัน ต่อมาในยุคหลัง พอสมัยจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์นะก็เนี่ยมีการตั้งตั้งชื่อสองค่ายนะก็ค่ายพระยาพหลกับพิบูลสงครามก็คือจอมพลปพิบูลสงครามหรือแปลกพิบูลสงครามนะครับก็เป็นกองพันทหารปืนใหญ่นี่แหละศูนย์ทหารปืนใหญ่ขึ้นมาเนี่ยนะพอ ต่อมายุค ในส่วนของจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ก็ยึดอำนาจจอมพลปพอยึดอำนาจจอมพลปปคราวนี้ก็เริ่ม ยกเลิก symbolic หรือสัญลักษณ์ ของจอมพลปต่างๆตั้งแต่อดีตเป็นต้นมานะครับที่คณะราษฎรทำไว้จริงๆสิ่งที่คณะราษฎรทำไว้เนี่ยโดนรื้อหมดแล้วก็ยก พระมหากษัตริย์โดยเฉพาะรัชกาลที่เก้ากลับมามีพระราชอำนาจอีกครั้งหนึ่งนั่นก็เป็นที่มาของการฟื้นฟูราชวงศ์จักรีในเวลาต่อมา เรามีกระบวนการในการเชื่อมความสัมพันธ์โน่นนี่นั่นในแต่ละจังหวัดอย่างนี้จนเป็นประเทศจนเป็นปึกแผ่นจนถึงปัจจุบันซึ่งไม่ง่ายนะนะครับไม่ง่ายฮะในสมัยก่อนที่มีการยึดอำนาจกันไปยึดอำนาจบอกประเทศไทยทำไมยึดอำนาจกันเยอะ เพราะ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า เป็นต้นมาคณะราษฎรยึดอำนาจกันเองเพราะอำนาจพอไม่มีผู้ที่มีอำนาจสูงสุดแล้วเนี่ยไม่มีใครเคารพเนี่ยรัชกาลที่เสร็จทนไม่ไหวก็หนีออกนอกประเทศออกนอกประเทศเสร็จก็สละราชสมบัติสละราชสมบัติจึงคณะราษฎรกันยึดอำนาจกันเองเลยตรงนั้นโอ้โหประเทศไทยโกลาหลวุ่นวายสภาวะเศรษฐกิจตกต่ำอำนาจไม่รวมสูงเดี๋ยวก็ประกาศสภาวะฉุกเฉินเดี๋ยวก็ยึดอำนาจเดี๋ยวก็ประกาศกฎอัยการศึกกันสนั่นหวั่นไหวนะครับต่อมาเนี่ยนะจอมพลสฤษดิ์รัตน์เนี่ยก็ยึดอำนาจได้ยึดอำนาจได้ก็เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงเข้าสู่การเลือกตั้งเข้าสู่ประชาธิปไตยอย่างเป็นกระบวนจนมาถึงปัจจุบันนี่คือที่มาของการทำยึดอำนาจเยอะยึดอำนาจเยอะก็ก่อน ในช่วงจอมพลสฤษดิ์ไล่ขึ้นไปนะเป็นสำคัญในยึดอำนาจโดยส่วนใหญ่ตอนหลังๆมาก็ยึดเหมือนกันแต่น้อยลงน้อยลงเรื่อยๆนะครับเพราะอำนาจมันไม่รวมศูนย์แต่คราวเมื่อก่อนเนี่ยเป็นการปฏิวัติ คือการเปลี่ยนการปกครองเลยแต่ตอนหลังนะมันเป็นเพียงการรัฐประหาร คือการเปลี่ยนเฉพาะอำนาจการบริหารเท่านั้นอำนาจการปกครองยังคงอยู่เหมือนเดิม นะครับ ทีนี้ค่ายสองแห่งเนี่ย นะก็เริ่มต้นตั้งแต่แรกเนี่ย ทุกปีเนี่ยก็จะมีการบวงสรวงพันเอกพญาพหล นะครับแต่ต่อมาในทหารยุคหลังเนี่ย เขาก็เห็นว่ามันมันมันหมดยุคแล้วมันหมดสมัยแล้วและพญาพหลเนี่ยทำให้ประเทศไทยก็วุ่นวายมาพอสมควร นะครับก็เลยเลิกพิธีบวงสรวงแต่ก็มีการตั้งอนุสาวรีย์จอมพลปนะครับอนุสาวรีย์ของพันเอกพญาพหลไว้นะครับมีการ อนุสาวรีย์ ที่เคยมีอยู่เนี่ยเขาก็เอาไปไว้ในพิพิธภัณฑ์ นะครับแล้วก็ เอาชื่อกลับมา ชื่อกลับมาก็คือว่าเอาชื่อกลับมาเป็นค่ายศูนย์ฐานปืนใหญ่อะไรเหมือนเดิมศูนย์ฝึกอะไรของเขาเนี่ยเหมือนเดิมนะตอนแรกในโซเชียลมีเดียโดยเฉพาะ ทางสื่อเสื้อแดงเนี่ยโอ้ยโจมตีมาทำไมเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลงยังไงเปลี่ยนแปลงเพราะอะไรนะมันเกิดจาก ทหารในยุคใหม่เขาไม่เอาด้วยว่ายังไงไม่เอาด้วยกับคณะราษฎรเนี่ยนะไม่เอาด้วยกับพระเอกพันเอกพระยาพหลไม่เอาด้วยกับจอมพลปนะครับเพราะมันหมดยุคหมดสมัย เขาก็เลยเปลี่ยนชื่อเป็นศูนย์เหมือนเดิมป้ายเป้ยต่างๆก็เลยโดนลือ นะครับ พวกที่นิยมชมชอบ นะครับคณะราษฎรก็เลยไม่พอใจไปอยู่พักนึงนะ จนต่อมาเนี่ยกองทัพบกได้มีการทูลเกล้า ขอ ถวายชื่อหรือพระนาม ถวายชื่อค่ายเอาไว้ไงก็เป็นที่มาของ ค่ายภูมิพล แล้วก็ค่ายสิริกิติ์ นะครับค่ายภูมิพลค่ายสิริกิติ์พระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่เก้าเป็นลูกก็พระราชทานชื่อ นะของบิดากับมารดาของตัวเองเอาไว้ไงพ่อกับแม่ของตัวเองไปเป็นชื่อค่ายหนึ่ง นี่คือหลักนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นเชิงประวัติศาสตร์ นะครับแต่ในเชิงการบริหารหลัก นะประวัติศาสตร์เป็นอย่างนี้จนถึงปัจจุบันผมเล่าให้ฟังว่ามันเป็นแบบนี้แหละ นะครับ ในอนาคตถ้าเกิดว่ามันจะเปลี่ยนไปชื่อไหนมันอยู่ที่ไหนอยู่ที่ผู้ปกครอง นะครับเป็นสำคัญในการเปลี่ยนแปลงการปกครองในแผนที่ชื่อว่าหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าผมไม่บอกชื่อแล้วกันนะของมิสเตอร์หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเนี่ย เขาวางไว้เนี่ยมันจะต้องมีการเปลี่ยนแปลง symbolic หรือสัญลักษณ์ นะครับถ้าสัญลักษณ์ยังอยู่ ผมย้ำอีกครั้งนะถ้าสัญลักษณ์ยังอยู่ประเทศมันจะกลับมาเกิดความวุ่นวายในรูปแบบเดิมๆสังเกตไหมฮะเรียกไปเรียกมาก็จะไปชุมนุม ที่พระบรมรูปทรงม้าว่าไปว่ามาก็จะไปชุมนุมที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยจะเป็นศูนย์กลาง ในการชุมนุมชน ในการออกมาเรียกร้องในการเปลี่ยนแปลงการปกครองนะครับอ้างเรื่องของการขับไล่รัฐบาลและจะเข้าสู่กระบวนการเปลี่ยนแปลงการปกครองทุกครั้งไป นั่นหมายความว่า symbolic เป็นเรื่องสำคัญ นะครับ symbolic จึงเป็นเครื่องสำคัญอย่างมาก นะครับพวกที่ต้องการเรียกร้องให้มีการเปลี่ยนแปลงการปกครองกับพวกล้มเจ้าเนี่ยว่าง่าย ก็ใช้หลักนี้ในการเยินยุทธศาสตร์ทางการเมืองไม่ว่าอดีตจนถึงปัจจุบัน ไม่ว่าจะเป็นผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ก็จะอ้างว่าจะต้องเป็นประชาธิปไตยคอมมิวนิสต์มันเป็นประชาธิปไตยตรงไหน สังเกตว่ากลุ่มเข้าร่วมกับพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยเข้าร่วมกับกลุ่มสิบสี่ตุลาเข้าป่าจับปืนเป็นพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยเป็นผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยเนี่ยและต่อมาพลเอกเปรมติณสูลานนท์ได้ประกาศ หกสิบหกทับสองสาม นะครับให้กลับมาเป็นผู้ร่วมพัฒนาชาติไทยกับพวกที่เป็นคอมมิวนิสต์มาเป็นผู้ร่วมพัฒนาชาติไทยเลิกวางปืนซะ นะครับหลังจีนไม่ให้การสนับสนุนผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์พรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยอีกต่อไป กลับเข้ามาอีกพวกนี้ก็ยังคงมีหลักคิดเหมือนเดิมจะใช้วาทกรรมคำพูดวาจาภาษาเหมือนเดิมทัดเทียมเสมอภาคยุติธรรมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการห้าวาทกรรมนี้เป็นสูตรสำเร็จ ตั้งแต่อดีตตราบจนถึงปัจจุบันทำให้เกิดมิกสัญญีในประเทศไทยหลายต่อหลายครั้ง สิ่งที่ทหารเขาทำตอนนี้ถูกต้องแล้ว เป็นการทำลาย symbolic เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดมิกสัญญีหรือสงครามกลางเมืองเกิดขึ้นอีกซึ่งเคยเกิดขึ้นมาก่อนในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เมษายนจดและปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม พฤษภาทะเลเพลิงถึงการมีการถึงขั้นมีการเผากรุงเทพมหานคร ทำถูกแล้ว มันเป็นตัวอะไรตัวแปรต้น เป็นหลักที่เรียกว่าสัญลักษณ์ นะครับซึ่งไม่ใช่จู่ๆพระเจ้าอยู่หัวจะโปรดลงมาทหารเขาขอขึ้นไป นะท่านก็โปรดเกล้าลงมานะ มันสะท้อนให้เห็นว่าท่านมีความรัก นะฮะเขาเรียกว่ามีความกตัญญูในบิดามารดาของตัวเองจึงขอนำชื่อของบิดามารดา มาเป็นชื่อค่าย ทหาร กองพลทหารปืนใหญ่ที่นั่นเนี่ยที่ลพบุรีนะจงภูมิใจนะ จงภูมิใจได้เลย พระเจ้าอยู่หัวเอาชื่อพ่อกับชื่อแม่มาตั้งเป็นค่ายให้กับท่าน นะครับประชาชนคนไทยควรจะรู้ นะครับว่าประเทศไทยปกครองโดยระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขหรือระบอบที่เรียกว่าราชาธิปไตยเราไม่ได้ปกครองในระบอบประชาธิปไตย นะส่วนที่มาพูดว่าเอ้ยต้องเป็นประชาธิปไตยประชาธิปไตยที่สมบูรณ์โกหกตอแหล ถ้ามีเขียนไปดูดิปกครองในระบอบอะไร ประเทศไทยมันเขียนเหรอ ประเทศไทยปกครองประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขไม่ใช่เป็นระบอบ ประชาธิปไตยที่มีประธานาธิบดีเป็นประมุขจะไปเรียกประชาธิปไตยได้ไงมันเรียกว่าราชาธิปไตยตามหลักรัฐศาสตร์ตรงทุกประการเลย ส่วนผู้ที่เรียกร้องตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเรียกร้องมาจากไหนในวาทกรรมนี้ เรียกร้องมาจากกลุ่มผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ซึ่งพยายามอ้างว่าเนี่ยคุณต้องเรียนแบบตะวันตกคุณต้องไปแบบตะวันตกคุณต้องพัฒนาตะวันตกตะวันตกดีกว่า เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในสมัยบุชแล้วก็สมัยบารักโอบามาที่ให้การสนับสนุนประเทศ นะครับ ที่อยู่ในโลกนี้จะต้องเป็นฝั่งประชาธิปไตยคือต้องเป็นฝั่งเขาต้องการปกครองต้องเป็นมาเป็นฝั่งเขาเพื่อให้อยู่ตรงข้ามกับจีน ไอ้คนไม่มีความรู้ไปเรียนแต่ตัวหนังสือมาไม่รู้หลักยุทธศาสตร์ของตะวันตกเขาตั้งกลุ่มขึ้นมาเพื่อที่จะแบ่งกลุ่มกันเพื่อสู้กับ จีนหรือมหาอำนาจฝั่งจีนแล้วก็แบ่งประเทศต่างๆซอยประเทศต่างๆออกไปเขาเรียกใช้หลักที่เรียกว่าแบ่งแยกและปกครอง พอใช้หลักนี้ขึ้นมาเนี่ยคนที่ได้เรียนมาจากฝั่งตะวันตกก็จะนิยมชมชอบตะวันตกยกย่างย่องตะวันตก ตะวันตกก็มาตั้งมหาวิทยาลัยไว้ในประเทศไทยเป็นศูนย์กลางในการให้ความรู้ในระดับปริญญาโทและปริญญาเอกเป็นสำคัญเพื่อให้คนชั้นสูงเหล่านั้น ไปสอนไปให้ความรู้นิยมชมชอบในเรื่องของ democracy หรือประชาธิปไตยแบบตะวันตก นี่คือหลักต้องเข้าใจนะโอ้มันยาวนะ แต่ตอนนี้เรื่องค่ายเนี่ย นะพระเจ้าอยู่หัวทรงโปรดเกล้าตาม คำที่สิ่งที่ กองทัพบกเนี่ย ได้ขอไป ได้ขอไปก็แค่นั้นเองนะครับเรื่องเหล่านี้มีประวัติศาสตร์ที่มาที่ไปมีหลักกลยุทธ์เชิงการบริหารยังมีค้างอีกไหมยังมี ยังมีที่ไหนบ้าง สิ่งที่คณะราษฎรทำไว้หนึ่งเพลงชาติ สองธงชาติ นะครับสิ่งคณะราษฎรทำไว้ทำอะไรอีกสนามกีฬา นะฮะอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย สี่ประการยกตัวอย่างยังมีเยอะนะนะมีซอยนั่นซอยนี่ถนนนั่นถนนนี่เนี่ย นะครับมหาวิทยาลัยอีกนะ ยังมีนะครับซึ่งเรื่องนี้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเขาจะต้องมีการทูลเกล้าไปเป็นเรื่องเป็นเรื่อง นะครับ ถ้าจะขอเปลี่ยนชื่อหรือต้องไปขอให้รัฐบาลในการเปลี่ยนชื่อ นะครับเพื่อทำให้เป็นประเทศไทยที่เป็นไทยที่เป็นไทยเป็นรัฐเดี่ยว นะครับประเทศไทยปัจจุบันปกครองในระบอบราชาธิปไตยไม่ใช่ของคณะราษฎร ความวุ่นวายที่เกิดขึ้นในระยะเวลาแปดสิบเก้าปีที่ผ่านมาเพราะนำหลักคิดคณะราษฎรที่มีพันเอกพญาพหลพลพยุหเสนาพโยบพญามโนกรนิปกรเนี่ยมาเป็นนายกรัฐมนตรี ปรีดีพนมยงค์เนี่ยมามันก็เลยทำให้ประเทศไทยเกิดความขัดแย้งเกิดการรัฐประหารจากอดีตยาวจนถึงปัจจุบัน นะครับเรื่องของการเปลี่ยนชื่อค่ายจึงเป็นส่วนหนึ่งในภาคปฏิบัติการ เพื่อทำให้เห็นพยายามหลอมรวมให้ประเทศไทยเป็นหนึ่งเป็นเดียวกัน แค่นั้นเอง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ
เธอคือผู้เสียสละ เธอคือดอกไม้ที่งดงามคือหมอ พยาบาล สู้ตรากตรำให้พ้นภัยโรคร้ายเหนื่อยล้าสักปานใด เสี่ยงอันตรายจากโควิด สิบเก้า ให้โรคร้ายมาลายหายสิ้น คนไทยทั่วถิ่นต้องร่วมแรงร่วมใจ รู้ว่าเธอเหนื่อย รู้ว่าเธอล้า ด้วยรักและศรัทธา ให้เธอก้าวต่อไป ขอเป็นกำลังใจ ส่งไปให้ถึงเธอ ให้เธอทั้งหัวใจ ให้เธอสบายใจ เธอคือผู้เสียสละ เธอคือดอกไม้ที่งดงามคือหมอ พยาบาล สู้ตรากตรำให้พ้นภัยโรคร้ายเหนื่อยล้าสักปานใด เสี่ยงอันตรายจากโควิด สิบเก้า ให้โรคร้ายมาลายหายสิ้น คนไทยทั่วถิ่นต้องร่วมแรงร่วมใจ รู้ว่าเธอเหนื่อย รู้ว่าเธอล้า ด้วยรักและศรัทธา ให้เธอก้าวต่อไป ขอเป็นกำลังใจ ส่งไปให้ถึงเธอ ให้เธอทั้งหัวใจ ให้เธอสบายใจ คือหมอพยาบาล สู้ตรากตรำให้พ้นภัยโรคร้ายเธอคือผู้เสียสละ เธอคือดอกไม้ในใจคนคือหมอพยาบาล สู้ตรากตรำให้พ้นภัยโรคร้ายเธอคือผู้เสียสละ เธอคือดอกไม้ในใจคน